สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชนคนวันดอย Channel นะครับเนาะวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องวันนี้บ่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะครับเนาะคิดฮอดเพิ่นละนะครับเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องพบปอให้จองหาหน่อไม้
นะครับ เข้ามากอะ อันนี้ก็คือเพิ่งจะเข้ามาในป่านะครับบ่บ่แม่นบ่แม่นเข้ามาฮอดนะครับ
ป่าหน่อไม้
มาฮอดมาฮอดป่าหน่อไม้นะครับเนาะบ้านนี้ก็ วันนี้ก็มาฮอดป่าหน่อไม้นะครับ มาหอดปึ๊บนี่ว่าท่านได้เข้าป่าเลยครับได้ป่านี่คือคือคืออยู่ข้างในเลยครับนี่คือ
อุปกรณ์
อันนี้คือกอแหลกเด้อพี่น้อง บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องมาหนึ่ง นี่ครับบ่ท่านมีผู้ใดเข้ามาเด้อพี่น้อง เอ้ยมีแต่น้อยใหญ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม มีแต่น้อยใหญ่ผลนอนหนึ่งอยู่ในนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนสับให้แม่บ้านทายนะครับเนาะ
เอาบักง่ายหนึ่งพี่น้องว้ายได้ไปรับสูงโพดเนาะ
ว้ายสับผิด สับผิดพี่น้องเป็นปืน
<laughs> เอาบักง่ายหนึ่ง นอแรกนะจ๊ะเนาะอีกนอหนึ่ง
นี่ครับนอแหลก
นะจ๊ะ อีกนอหนึ่งได้บ่ ไปถึงหัวอันแนวกันอันเพิ่นก็ได้มักกันน้ำพี่น้องใส่ได้เหตุผล <laughs> มีมีเหตุผล <laughs> ใส่กันนอกปลอดภัยเนาะบกอหัวหลาน นี่สองนอนแหลกจ้า นี่ข้างกันเนาะ ก็ข้างๆกัน จั่ว อ่าเสียมคมได้มากละเสียมก็ได้มักเสียมเนาะ ได้ใจดี จ้ะ นี่ก็ก็ข้างๆกันมานี่ก็แมน นั่นก็อีกนอหนึ่ง ผลอยู่ทางในพี่น้องพี่น้องผลตั้งเห็ดจุดๆอยู่บักง่ายๆหนึ่งขว อยู่ทางใน ข้างๆกัน อืมได้มากค่ะขว ปาด หาไป โอ้ยบักง่ายหนึ่งเนาะ เอาสูยว้า ว้าสองหน่อ นี่หน่อหนึ่ง หน่อง่ายหนึ่ง สองหน่อเด้อ เสียมข่อย ล็อกแรกล็อกแรก อืม อืม ปาด ไปนอนหนึ่งข้างหลัง เชอะ ตำโพดแล้วบ่ นี่ ก็เดียวเลยพี่น้อง ก็เดียวเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่ไหน โอ้ ปาด ก็เดียวก็เดียว เออเออ นี่ก็ได้หลาย อ่ะให้เบิ่งในตาเนี่ย โอ้ซ้อมก่อน เอาสินักเนาะ เอาแต่ซุ่มอ่อนๆ ซ้อมไปนะ อืม นี่ขาวจั๊วะเลย ปวด ซ้ำนี่พอดีต้ม ต้มแจ่วเนาะ ฝนเริ่มมาแล้วหน่อไม้ก็บ่อึดแล้วจ้ะพี่น้องบ่อึดหน่อไม้กินแล้วบัดนี้ อ่ะหาต่อ
ก่อนนี้ว่าท่านออกเนาะ ก่อนนี้ว่าท่านออก พี่น้อง ไปหากันต่อครับ ส่วนตัวผมบ่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะเพราะว่า นี่ แนวกันน้ำแล้วนะครับเนาะ มันได้นอนหนึ่ง เห็นบ่ นี่ครับเห็นบ่พี่น้องนอกไงหนึ่ง นะครับมาขอจะเจ็บเอง บ่ได้มาดน มาได้บ่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึงพี่น้องเอ้ย
มีคนเขา
อลังการงานสร้างอยู่ป๊าดโถ นะครับแต่นอนยาวๆจังซี่นี่ส่วนมากจะไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะครับเนาะ ไปต้มเฮ็ดหน่อไม้ถุง ไปไปหาต่อครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเนาะง่ายนึงแดงๆอยู่ไหน เอาได้บ่ ซับเครื่องหนึงแล้วเนาะครับพี่น้อง ป๊าดเนาะ ยังงามเลย
แม่ อะไรบ่
มามามาสิมาสิมันมีอีกนอนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ซับนอนนี้นั่น
อืม โอ้ เอาหนอสีหนอก็ดี
พี่น้อง
อืมเดี๋ยวไปมาได้อาทิตย์พวกมา
งามบ่ครับ ว้ายหมดขั้น หมดขั้นกัดข่อย
ของดีด้วยดีดีด้วย หาพันออกกัน โอ้นอนโผล่มาค่ะ
อืมก็มีอยู่นะทางผลก็มี เห็นบ่พี่น้อง พุ่น จะดันในใบขึ้นมาเนาะเห็นบ่ดำๆหน่อยๆนะ
โอ้นอนมาไงนะ
สองหน่อ
สองหนอ เสียงสับดังจั่วเหรอเนาะ
เสียมเฮามันหลง
ไปเบื้องนั้นนะ
เสียมเงา
ตั้งสวดอยู่ไหนพี่น้องจ้า แต่ละไม้ไก่กันเนาะก็เดียวเอาเทือละสามนอสี่นอเนาะ
มันบ่ได้ที่นี่ตัวนี้
นั่นนะเอ้ย
เดี๋ยวโน่เดียว
เอานอเดียวนั่นแหละนอเนี้ย เอาวะ ก็เดียวได้สามนอสี่นอเนาะ
เสียมเงาเสียมเฮามันแอนมันก่อบ่ได้
มันมากหน่อยพอดี นานี้มันอัน น้ำใหม่เริ่มหลายแล้วเนาะพี่เนาะ ซ้ำสิ เอาแล้วมาที่นี่ อ่าคน
นี่ครับ งามบ่
คนซับก็สำบายหัวแล้วเนี่ยนี่น้ำบกอหัวหลาน
นี่ครับพี่น้องได้ คลิปนี้เนาะก็ได้ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเพิ่งจะเข้ามาได้หาหกกอนะครับบ่หลายกอ นะครับ
เกือบเต็มตา
นี่ครับเกือบเต็มตาแล้วนะครับเนาะดี
แต่หยอดใหญ่
ดีที่ว่ามื้อนี้เอาถุงปุ๋ยมานำเนาะได้ใส่ถุงแล้วเพราะว่า อ่าเพิ่นเริ่มออกแล้วฝนเริ่มนำมาแล้วนะครับเนาะ นี่ สวยบ่พี่น้อง มีแต่น้อยใหญ่เนาะผู้ใดอยากมาเอาไปแกงไปต้มไอ้ จิ้มแจ่วก็มาเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนะก็ขอบคุณหลายๆที่มารับชม คลิปของชนคนบันดอย Channel นะครับนะ ดูแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ชนคนบันดอยและครอบครัวด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง